สวัสดีค่ะทุกคน
A B C
วันนี้นะคะครูหญิงจะพามาดูว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษยังไงมาดูกันนะคะ
F G H I J K K K L M
อันนี้ปออะไรเอ่ย
ป.5 ค่ะ
ป .5 มีทั้งหมดกี่คน
4 คนค่ะ
4 คนกำลังทำอะไรอยู่คะ
ต่อ A B C ค่ะ
ต่อ ABC อันนี้คือต่อเสร็จแล้ว
ที่มึงถือไว้
อันนี้คือทีมที่ต่อเสร็จแล้วนะคะ จะให้เล่นเกม
K
นี่
L M
เพลงที่เราใช้สอนก็คือเพลงนี้
E เอาเลย
ทำไมจะไม่มีครูทำมาครบ
R I J K L M O P Q R S T T มาละ P Q Q Q R S T U V W
T แล้วก็อะไร
T U V U V W X Y Z.
แล้วก็ยิ้มตัวยิ้มก็คือจะแทนตัวอะไรก็ได้ คือเราจะลงตัวอะไรก็ได้ เอามาใส่ตรงนี้ยิ้มนะ โอเค นะคะ Are you ready? Are you ready? Everybody stand up please. Korea.
Korea is from here. Korea is from here. How do you get there? How do you get there? I want to go. I will go by car.
อะไรยังไม่ได้บอก เลย
I will go by
ยังไม่ได้บอกเลย
ผู้หาอยู่ใกล้ๆทีมตัวเองใช่ไหมคะแท็กซี่แท็กซี่
ต่อค่ะ เชิญนำมาต่อข้างหน้าเลยค่ะ
T A A S S I I
เสร็จแล้วคุณครูบอกว่าไงชูกำปั้นขึ้นแล้วบอกว่า I have finished. โอเค ไหนคุณครูเช็คสิ T A X I
เลยค่ะ ผู้ชายได้แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้มาไว้ข้างหลังแล้วเอาอันนี้มาไว้ข้างหน้า
T A X I โอเค ทีม A 1 point. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
I want to go เชียงใหม่
เชียงใหม่ far from here. เชียงใหม่ far from here. I want
How do you get there?
How do you get there? I want to go.
I want
I will go
by
car.
เร็ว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 
A C
I have finished. ทีมนี้ CAR ค่ะรถยนต์ ทีมนี้
เหมือนกัน
C เมื่อกี้เป็นยังไงนะ
ตอนแรกมันเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค ACR นะคะคำตอบที่ถูกคือ CAR ค่ะรถยนต์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นภาษาอังกฤษว่า Japan Japan 1 2 3 How do you get there? How do you get there? I want to go, I will go by. 5 ตัว มีทั้งหมด 5 ตัว มีทั้งหมด 5 ตัว สอนไปแล้ว ไม่ใช่ไม่สอนนะ สอนไปแล้วให้สะกดอยู่ตั้ง 3-4 รอบ Train สะกดสิ train train
ขอบคุณ
Train train
อ๋อ ไม่ใช่นี่ นี่ไม่เห็นแล้ว
ในระหว่างที่รอเด็กๆหาคำนั้นนะคะ เราก็จะมาดูที่ว่าเขาจะมีความพยายามในการสะกดคำว่า plane ได้ไหมนะคะ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วนะคะทุกคน ทุกคนดูที่กระดาน 2 วิ
อะไรอีก
ห้ามลอกเพื่อน ห้ามลอกเพื่อน โอเค
ค่ะ
2 วิ 1 2 1 2 1 2 โอเค ตรวจนะคะ P L A N E ให้โอกาสแก้ อย่างนี้เหรอ โอเค อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ อย่างนี้นะ ไหนอันนี้
มันไม่เสร็จแล้วนี่เอานี่มาแล้ว
เอาเร็วๆเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ I have finished.
โอเค I have finished เฉลยคำตอบที่ถูกต้องคือกลุ่ม A ค่ะ โอเค ครู คุณครูจะไปลาว One, two, three.
ลาว Korea ลาว Here. How do you get there? How do you get there? I want to go, I can go by. กดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ